สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราพาทุกคนมาแกะไมโครเวฟกันค่ะ เดี๋ยวให้อาลีชั่งเครื่องนี้ก่อนนะคะว่าหนักเท่าไหร่ วันนั้นซื้อมา วันนั้นซื้อมาก็โล ตอนนั้นเหล็กเหล็กเหล็กยังไม่แพงเท่าไหร่เนาะซื้อมานานแล้วเครื่องนี้ ซื้อมาโลสิบบาทได้ค่ะตอนนั้น ตอนนั้นนะคะ คือว่าเอามาวางไว้นานแล้วเราก็ไม่ได้ อ่ะ ไม่ได้แกะนะคะ ไม่มีเวลาแกะ วันนี้ก็จะมาแกะให้เพื่อนๆดูนะคะ วันนั้นจำได้ว่าซื้อมาโลอ่าสิบบาท เพราะตอนนั้นเหล็กยังขึ้นไม่มากนะคะ ประมาณโลสิบบาทวันนั้นซื้อมา ซื้อมาในราคาเหล็กบางโลสิบบาท วันนี้เราจะไม่คำนวณให้เพื่อนๆ
นักจะได้เลย
เป๊ะๆนะคะ แต่แค่จะมาชั่งแล้วก็แกะดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง ยี่สิบโลพอดีค่ะ
มีแก้วกันเอาแก้วบ้าง
อาลีอย่ากดสิ
มีแก้วกัน
เดี๋ยวดูกิโลก่อน อาลีอย่าเพิ่งกด อ๋อ เอาแก้วออกแล้วนะคะ วันนั้นเอาแก้วออกด้วยจำได้อยู่ วันนั้นเอาแก้วออกแล้วก็ชั่งให้เขาวันนั้นได้ สิบแปดโลครึ่งค่ะ สิบแปดโลครึ่ง
มาแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ
มาไปได้มา
ร้อยแปดสิบห้าบาท วันนั้นจำได้ว่าซื้อเข้ามาสองร้อยนี่แหละ เครื่องนี้
อืม
ซื้อเขาได้ ซื้อเข้ามาสองร้อยนะคะ เครื่องนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าแกะออกข้างในจะมีอะไรบ้าง
ตอนนี้นักจังเลย
วันนี้น่าจะคำนวณเหรอ
มาว่าเครื่องนี้มันนักนักกว่าเครื่องตัวไปกำลังกันนะกำลังกันนะ
คำนวณไหม วันนี้รู้สึกว่า
ได้กับไรมา
ค่ะ อ่ะ คำนวณเลยก็ได้ วันนี้คำนวณเลยแล้วกันนะคะ ตอนนั้นอะซื้อมามันซื้อถูกนะเพื่อนๆนะ ซื้อโลสิบบาท แต่ตอนนี้เหล็กมันขึ้นมา
อืม
ถ้าซื้อตอนนี้ก็อาจจะซื้อโลสิบสองบาท
อืมอะไรกัน
อันนี้โลสิบบาทนะคะ
นี่
เราจะคำนวณในราคาโลสิบบาท
มีอะไรมั้ง
เดี๋ยวมาดูกันค่ะอาลีแกะ ข้างในนี้นะคะเพื่อนๆถ้าใครที่ไม่ถนัดแกะนะคะ แล้วก็ต้องการความปลอดภัยก็ขายเป็นเครื่องยกเครื่องให้คนที่เขาแกะได้ดีกว่านะคะอาลีปิดแมสด้วยนะคะ เพราะว่าในเครื่องนี้นะคะ จะมีสารกัมมันตรังสีนะคะ ที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของเรานะคะ เราก็จะแกะอย่างระมัดระวังนะคะ สารกัมมันตรังสีอยู่ตรงไหน เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าอยู่ตรงไหน แต่เราก็จะแกะให้ระมัดระวัง เพราะเราต้องการแยกชิ้นส่วนยังไงเราก็ต้องแกะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แต่ใครที่ อ่ากลัวอันตรายก็ขายยกเครื่องก็ได้นะคะ ตรงไหนที่มีน็อตนะคะ น็อตค่อนข้างเยอะนะเพื่อนๆนะ เริ่มต้นการแกะก็จะแกะกับ ก็จะแกะน็อตออกทุกตัวนะคะ แกะน็อตออกทุกตัว เราเป็นคนกลุ่มแกะของรีไซเคิลขายนะคะ เราไม่ใช่ช่างนะคะเพื่อนๆ ต้องเข้าใจด้วยนะคะ ว่าเราไม่ใช่ช่าง เราแกะทำลายล้างได้ <laughs> แต่เราไม่สามารถประกอบได้นะคะ เราไม่ใช่ช่างนะคะ อันนี้เราก็จะแกะขายรีไซเคิลนะคะ เอาไปซ่อมแล้วนะคะ เครื่องนี้ช่างบอกห้าร้อยนะคะ ช่างบอกค่าซ่อมห้าร้อยก็เลยไม่ซ่อม
นี่
ไม่มีอะไรนะคะ ก็เลยไม่ซ่อม เพราะว่าเครื่องเขายังแบบติดไฟอยู่เลยนะคะ แต่ว่ามันไม่ร้อนนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ อันนี้ได้มาจากบ้านคุณลุงนะคะ คุณลุงรู้จักกัน เริ่มต้นการแกะนะคะ เพื่อนๆก็แกะเนี่ยค่ะน็อตออกให้หมดทุกตัวเลยนะคะ วันนี้เราก็จะคำนวณให้เพื่อนๆดูได้รู้กันนะคะว่า อ่าไมโครเวฟเครื่องนี้ซื้อมาในราคาสองร้อยขายได้เท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ก็จะมีหม้อแปลงทองแดงนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีหม้อแปลงทองแดง เดี๋ยวรอให้อาลีแกะให้เสร็จก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวรอให้อาลีแกะให้เสร็จเดี๋ยวเราจะมาคำนวณกันนะคะ วิธีการแกะก็คือ แกะน็อตนะคะ แกะน็อตออกให้หมดทุกตัว ชิ้นส่วนทุกอย่างก็จะหลุดออกจากกันนะคะ วิธีการแกะก็ไม่ยากค่ะ แต่ก็ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าในเครื่องไมโครเวฟก็จะเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายๆชนิดเนาะ ก็จะมีสารกัมมันตรังสีที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะคะ เวลาแกะก็ต้องใส่แมสด้วยนะคะ อาลีก็ปิดแมสนะคะเพื่อนๆ
อย่าไปออก
อาลีก็ปิดแมสอยู่นะคะเพื่อนๆเพื่อป้องกันสุขภาพของตัวเองนะคะ แต่เราทำของเก่าก็ต้องทำใจนะคะ อาชีพของเก่าก็ต้องทำใจนะคะ ก็ต้องเสี่ยงกับสารที่เป็นอันตรายอยู่แล้วเนาะ แต่คนที่เขาไม่ได้ทำของแบบนี้นะคะ ที่เป็น คุณหนูคุณนายก็ มีเครื่องไมโครเวฟแบบนี้ก็ ขายให้ไปทั้งเครื่องเลยค่ะ ไม่ต้องไปแกะเองค่ะ อันนี้เรามาบอกกับสำหรับคนที่เขาทำของเก่าเนาะ ว่าเครื่องบางคนมาทำของเก่ารีไซเคิลอ่า เป็นมือใหม่นะคะ เป็นมือใหม่ก็บางคนก็จะไม่รู้ว่าแกะยังไงเครื่องนี้ควรซื้อราคาเท่าไหร่ การซื้อนะคะ เพื่อนๆการซื้อนะ มันจะไม่มีราคาตายตัวนะ มันแล้วแต่ช่วงเวลาของเหล็ก เพื่อนๆจะซื้อในราคาเหล็ก ต้องซื้อในราคาเหล็กบางนะคะ ต้องซื้อในราคาเหล็กบาง แล้วบางเครื่องนะคะ เราก็จะบอกไม่ได้นะคะ
นี่ต้องแดงนะนะ
นี่ค่ะ ก็จะมีทองแดงแบบนี้นะคะ แต่ละเครื่องนะคะ เพื่อนๆมันก็จะมีทองแดงแล้วก็อลูมิเนียมเนาะ บางเครื่องเราก็จะไม่ซื้อแพงขนาดนี้นะคะ เครื่องนี้ทำไมเราซื้อแพงใช่ไหมเพื่อนๆสองร้อยนี่ถือว่าแพงนะคะ บางเครื่องซื้อได้แค่ร้อยหนึ่งนะพี่นะ บางเครื่องซื้อได้แค่ร้อยหนึ่งห้าสิบบาทก็มีนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบางเครื่องก็ไม่ใช่ทองแดง แต่เครื่องนี้เขาก็เป็นเครื่องที่มียี่ห้อ แล้วก็ค่อนข้างหนัก ค่อนข้างมีน้ำหนัก แล้วของเราดูดูแล้วเช็คเช็คดูก็น่าจะเป็นทองแดงนะคะ เช็คเช็คดูก็น่าจะเป็นทองแดงนะคะ บางเครื่องนะคะเขาเป็นทองแดงข้างนอกแต่ข้างในขอบๆเป็นอลูมิเนียมนั่นทองแดงค่ะ ทองแดงค่ะ ดิฉันดูแล้วค่ะ นั่นเป็นทองแดงค่ะ แล้วก็จะมีหม้อแปลงตรงนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยหม้อแปลงตรงนี้ก็จะเป็นทองแดงนะคะ ถ้าเป็นของที่มียี่ห้อแล้วเราซื้อเราคิดว่าเราได้กำไรเราก็ให้เขาได้นะคะ เครื่องนี้เราให้เขาไปที่สองร้อยนะคะเพื่อนๆสองร้อยไอ้ระเบิดหรือว่ามีอันตรายอย่างอื่นก็ไม่ระเบิดนะคะ เพราะว่าเขาได้ถอดไฟเขาก็ไม่ได้มีอะไรมีแค่หม้อแปลงนะคะหม้อแปลงไฟแบบนี้นะคะ เราก็ตัดสายไฟออกให้หมดนะคะเพื่อนๆตัดสายไฟออกให้หมดก็ไม่ระเบิดนะคะ แต่ว่าก็อาจจะมีสารที่เป็นอันตรายบ้างเนาะก็ต้องระมัดระวังใส่แมสนะคะ ขณะที่ดิฉันพูดอยู่ก็ใส่แมสอยู่นะคะเพื่อนๆเนาะ ต้องดู แล้วบางคนเข้ามาดูก็จะบอกว่าราคาถูกราคาแพงแตกต่างกันไปเพื่อนๆขาราคาแต่ละครั้งแต่ละทีที่เราพูดทุกคลิปทุกคลิปในการทำของเก่ารีไซเคิลคือราคา ไม่ตายตัวนะคะราคามีขึ้นมีลงและเราซื้อพอใจที่จะซื้อพอใจที่จะขายด้วยเหมือนเครื่องนี้เราซื้อมาสองร้อยคือตอนนั้นราคาเหล็กประมาณเท่าไหร่ดิฉันก็จำไม่ได้ซื้อมาวางไว้นานหลายหลายเดือนแล้วกันแต่จำได้ว่าซื้อมาสิบบาทนะคะโลหนึ่งสิบบาทตอนนั้นนะคะแล้วก็ให้คุณลุงจำได้ว่าเครื่องนี้ให้คุณลุงไปสองร้อยเนี่ยค่ะก็เลยเอามาคำนวณใหม่อีกทีนึงก็โอเคน่าจะแบบนั้นแหละน่าจะตรงแบบที่คิดนะคะการแกะก็แกะไม่ยากค่ะตัดสายไฟออกให้หมดแกะน็อตทุกตัว แล้วก็แยกชิ้นส่วนออกมาก็จะมี อ่ะอันนี้เป็นอลูมิเนียมข้างในด้วยนะคะ เนี่ยค่ะข้างในตรงนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะคะ เป็นอลูมิเนียม ดิฉันก็ไม่ทราบว่าสารกัมมันตรังสีมันอยู่ตรงไหนนะคะ แต่เราก็ต้องระมัดระวังด้วยการ <coughs> อ่าแล้วก็ระมัดระวังด้วยการ ใส่แมสนะคะใส่แมส ป้องกันใส่สักสองชั้นก็ได้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นไฟเบอร์นะคะส่วนนี้คือส่วนที่เป็นไฟเบอร์นะคะพลาสติกกรอบ ถ้าเป็นเครื่องที่ราคาถูกๆนะคะเพื่อนๆเครื่องที่ราคาถูกๆนะ อ่ะเขาจะเบานะและส่วนที่เป็นมอเตอร์ตรงนี้นะคะเขาจะไม่ใช่ทองแดงนะเขาจะเป็นอลูมิเนียมนะคะ เพื่อนๆก็ต้องดูแล้วก็คำนวณให้ออกว่าอ๋อเครื่องประมาณนี้ยี่ห้อนี้ก็ไม่น่าราคาถูกๆไม่น่าจะเป็นอลูมิเนียมให้สันนิษฐานไว้เลยว่าไม่น่าจะเป็นทองแดงน่าจะเป็นอลูมิเนียมถ้าเป็นเครื่องที่เบาๆนะคะเป็นเครื่องที่เบาๆแล้วก็ ดูแล้วไม่มียี่ห้อยี่ห้อไม่ดังก็ส่วนมากให้ให้คิดไว้เลยเนาะเราซื้อของเก่าเราก็ต้องคิดว่าน่าจะเป็นอลูมิเนียม เนาะแต่ถ้าลูกค้าที่ว่าเขาเราไปซื้อของเขาแล้วเขาบอกเขาว่าเครื่องนี้เขา ไม่เต็มใจขายในราคาที่เราจะซื้อเราก็ ไม่ต้องซื้อเนาะเพื่อนๆ <laughs> เพราะว่าของมันอยู่ข้างในอ่ะเราจะไปบอกว่าของชิ้นนี้เราจะได้กำไรเท่าไหร่มันบอกไม่ได้เพื่อนๆมันบอกไม่ได้มันต้องมาแกะนะคะมาแกะมารื้อแล้วเวลาเราไปซื้อเนี่ยเราไม่ได้ไปรื้อบ้านลูกค้าเราก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าข้างในเป็นอะไรใช่ไหมแต่ถ้าลูกค้าอยากได้ราคาที่ดีกว่าลูกค้าก็ต้องแกะแบบนี้นะคะอันนี้เป็นเราเป็นคนพูดกลางๆนะคะเพื่อนๆเนาะเราเรามองทั้งฝ่ายที่ซื้อและฝ่ายที่ขายเนาะ ฝ่ายที่ขายก็จะเอากำไรมากก็ไม่ได้นะคะถ้าอยากได้กำไรมากก็ต้องแกะนะคะส่วนฝ่ายที่ซื้อเนาะเหมือนเราแบบนี้เราก็ ต้อง ทำอะไรก็ต้องได้กำไรใช่ไหมเพื่อนๆทำแล้วขาดทุนจะทำทำไมใช่ไหมคะเพื่อนๆอันนี้ดิฉันพูดตรงๆนะคะเนี่ยค่ะ เราก็ต้องมาแกะมาแกะมาอ่าเช็คดูนะคะอาลีก็ต้องไปแกะผ่าเอาทองแดงตรงนี้ด้วยนะคะบางครั้งตรงนี้ก็ไม่ใช่ทองแดงนะคะเนี่ยเราจะได้กำไรไม่ได้กำไรที่เหล็กหรอกค่ะเพื่อนๆได้กำไรตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะที่จะเป็นกำไรตอนนั้นที่ซื้อมาสองร้อยน่ะทองแดงยังไม่แพงขนาดนี้นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าตอนนี้ทองแดงก็ขึ้นมาแบบ หลายบาทแล้วเนาะเมื่อก่อนนี้ทองแดงตอนที่ซื้อตอนนั้นทองแดงโลเท่าไหร่สองร้อย ยี่สิบได้ไหมสองร้อยยี่สิบสองร้อยสามสิบเนาะหลายเดือนแล้วเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ทองแดงก็ขึ้นมาสองร้อยเจ็ดแล้วเนาะเพื่อนๆ มันก็ต้อง ได้กำไรอยู่แล้วแหละเครื่องนี้แต่ว่ามาดูกันแต่ถ้าเป็นอลูมิเนียมนะเพื่อนๆนะขาดทุนแน่นอนเพราะว่า ถ้าเป็นอลูมิเนียมเนี่ยเราจะต้องแกะออกแล้วก็เอาไปขายเป็นเป็นเหล็กไปเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยอันนี้นะคะถ้าตัดปุ๊บแล้วเป็นอ่าตัดปุ๊บแล้วข้างในเป็นอลูมิเนียมนะคะอลีจะไม่แกะเลยนะคะนี่ค่ะ
ลองแรง
นี่ค่ะอลีเช็คแล้วนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะตรงนี้นะคะอลีเช็คแล้วนะคะเนี่ยเช็คตรงนี้นะคะแล้วเช็คตรงนี้แล้ว
เอาเล็กเล็กก่อนวันเหรอ อืม อืม ทองแดงแน่นอนเลยกัน
เครื่องนี้เป็นทองแดงนะคะอาลีก็ได้เช็คแล้วนะคะถ้าไปซื้อบ้านลูกค้าเราจะเช็คตรงนั้นเลยมันก็เช็คไม่ได้ลูกค้าก็ต้องแกะแล้วก็เช็คเองนะคะ เราถึงจะให้เหลืออันนี้คือเราเช็คแล้วนะคะเราก็ให้ลูกค้าเขาเหลือไปแล้วเนาะสองร้อยเนี่ยตอนนั้นก็ถือว่าซื้อแพงแล้วนะคะเพื่อนๆนะ เนี่ยค่ะ ก็คุณลุงที่ขายเขาก็เต็มใจขายนะคะเขาให้เราเอามาใช้ด้วยซ้ำนะคะตอนแรกว่าให้เรามาซ่อมแต่ว่าซ่อมแล้วช่างเขาอ่าซ่อมไม่ได้นะคะอันนี้เป็นอลูมิอ่าอันนี้เป็นทองแดงนะคะเพื่อนๆพูดผิดอันนี้เป็นอ่าเป็นทองแดงค่ะ
ไปดูวิธีแกะเลย
เป็นทองแดงเราก็จะได้กำไรในตรงนี้นะคะค่อนข้างหนักอาลีลองชั่งให้ดูหน่อยสิคะ ว่าเฉพาะส่วนตรงนี้นะคะ เมื่อเนี่ยหนักหกโลนะคะทางเครื่องเมื่อกี้เราชั่งอ่าสิบแปดโลครึ่ง
ต้องแดงได้ประมาณโล
แต่เฉพาะตรงนี้หกโลอาลีเดาว่าทองแดงประมาณหนึ่งโลนะคะ
ไม่โลกับแปดขีด
ไม่โลก็ ศูนย์จุดแปด นะคะเดี๋ยวมาเช็คดูกันค่ะส่วนที่เหลือก็จะเป็นอ่า พลาสติกกรอบเป็นเหล็กบางนะคะนี่จะขายเป็นเหล็กบาง เนี่ยค่ะถ้าขายแบบนี้ถ้าเพื่อนๆแกะออกมาแล้วเป็นอลูมิเนียม นะคะข้างในที่ว่าเป็นทองแดงอ่ะไม่ใช่ทองแดงแต่เป็นอลูมิเนียมนะคะเราก็จะไม่ได้กำไรมากนะคะเพื่อนๆบางครั้งเสมอตัวนะคะบางครั้งไม่ได้กำไรนะคะอันนี้คือเราให้ราคานี้เพราะเราคิดอยู่แล้วว่าข้างในต้องเป็นทองแดงนะคะแต่ละเครื่องซื้อไม่เหมือนกันนะคะบางคนบอกโอ้ในคลิปทำไมซื้อแพงจังต้องสองร้อยแต่ไปซื้อจริงๆไม่ถึงไม่ใช่นะคะเพื่อนๆบางครั้งแต่ละครั้งแต่ละเครื่องมันไม่เหมือนกันนะคะบางเครื่องนะคะไม่มีอะไรเลยค่ะก็ขายเป็นเศษเหล็กแล้วก็ได้กำไรบาทสองบาทโลนึงแล้วก็ได้สองสามบาทนะเพื่อนๆนะแค่นั้นแหละค่ะไม่ได้ได้กำไรมากแต่ครั้งนี้ที่เราให้คุณลุง สองร้อยเพราะเราก็ต้องตรวจเช็คแล้วนะคะว่าเขาเป็น ทองแดงเดี๋ยวมาดูอาลีแกะทองแดงกันเลยค่ะแล้วเราก็จะคำนวณให้เพื่อนๆดูอย่างชัดเจนเลยนะคะว่า อ่าได้เท่าไหร่เนาะ การที่จะได้ทองแดงก็ไม่ใช่ได้ง่ายๆนะคะเพื่อนๆ อาลีไม่ได้ใช้ลูกหมูตัดใช่ไหมคะอันนี้นะคะเขาจะมีรอยต่อนะคะเหล็กที่เป็นตะเข็บแบบนี้เนาะรอยต่อเขาเป็นยังไงพี่อาลีไม่ใช้ลูกหมูตัดนะคะอาลีใช้ค้อนนะคะมันจะมีรอยต่ออยู่
มันไม่ตีมันแตกออกมาเอง
คือเหล็กของเขาไม่ได้เชื่อมกันนะคะเราไม่จำเป็นต้องใช้ลูกหมูนะคะ
ไม่ตีมันรุ่นไหน
นะคะ ก็จะหลุดออกมาแบบนี้นะคะ
แก้ง่ายตอนนี้
นะคะตัวนี้แกะง่ายนะคะอาลีบอก
บางคนก็ใจทำ
นะคะเหล็กเขาไม่ใช่เป็นเหล็กชิ้นเดียวเชื่อมกันนะคะไม่ได้เหมือนมอเตอร์เครื่องอื่นนะพี่นะที่เป็นเหล็กชิ้นเดียวอันนี้คือเขาเป็นเหล็กบางๆแล้วมาเชื่อมอ่ามาวางต่อๆกันนะคะ
มันแก้ง่ายในในเอาตรงแดงใน
มาวางติดๆกัน
ในในไมโครเวฟนี่
อ่าเอาทองแดงในไมโครเวฟนี่ค่อนข้างจะแกะง่ายนะคะบางคนก็จะแกะเอาอลูมิเนียมเพราะว่ามันแกะง่ายถ้าเป็นเครื่องของอลูมิเนียมเขาก็จะ
เนี่ยตีออกมาเลย หนัก
หนักมากเลยนะคะ ถ้าเป็นเครื่องของอลูมิเนียมนะคะเนี่ยตรงนี้จะเป็นส่วนตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นอ่าอลูมิเนียมใช่ไหมบางคนเขาก็ไม่แกะนะคะ เพราะว่าเสียเวลาเขาก็จะขายเป็นเหล็กไปเลย
มันเบาได้
แล้วก็มันก็จะเบาด้วยนะคะ แต่ถ้าเป็นทองแดงมันจะหนักนะคะ
ได้
เพื่อนๆมันจะหนัก เราก็จะแกะเอาเนี่ยค่ะ
ได้ต้องทำ
ส่วนเหล็กที่ติดกันนะคะเขาจะเป็นเหล็กชิ้นเล็กๆเพื่อนๆเนี่ยเหล็กชิ้นเล็ก ๆ แบบเนี้ยบางๆนะคะ หลายๆชิ้นมาเชื่อมต่อกันนะคะเขาติดกาวแล้วมันก็จะเชื่อมเชื่อมต่อกันเนี่ยเห็นไหมคะจะเป็นเหล็กชิ้นบางๆเล็กๆๆๆๆเป็นหลายๆชิ้นติดกันแบบนี้นะคะ เนี่ย เป็นเหล็กบางๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆไม่ได้มีน็อตไม่ได้มีอะไรเชื่อมนะคะเขาแค่เป็นเหล็กต่อๆกันอลีก็จะ ในการแกะไมโครเวฟก็จะแกะง่ายนะคะ
แกเอาง่ายต้องแดง แต่ต้องโลต้องโลวิธีการแกะ
เนี่ยค่ะ
รู้เหมือนกัน
เนี่ยต่อไปใครที่ทำของเก่าก็ทำแบบอลีได้นะคะแต่ใครที่เป็นแล้วก็ไม่ว่ากันเนาะเพื่อนๆเนาะเราทำให้คนที่เขายังอ่ะไม่รู้ได้ดูได้เห็นได้รู้กันนะคะเดี๋ยวดิฉันจะมาคำนวณให้ดูค่ะแต่ต้องบอกก่อนนะคะตอนที่ซื้อมานั้นเป็นช่วงที่เหล็กยังไม่แพงขนาดนี้เนาะซื้อมาตั้งไว้หลายเดือนแล้วไมโครเวฟนี้ซื้อมากี่เดือนแล้วพี่สี่ห้าเดือนแล้วไม่ได้แกะ เนี่ยค่ะเพิ่งมาแกะเนาะการคำนวณราคาก็จะไม่ได้เป๊ะๆทุกอย่างนะเพื่อนๆเนาะเราแค่คำนวณคร่าวๆให้ดูเฉยๆนะคะ
ความจริงไหมไม่เป็น
ค่ะเราซื้อแต่ก่อนปีใหม่อีกนะใช่ไหม เครื่องนี้คือไม่ได้มีเวลาแกะค่ะเพื่อนๆของแบบหลายอย่างมากเลยค่ะที่ไม่มีเวลาแกะของเรา ก็ยังมีกองพะเนินอยู่นะคะที่ไม่ได้แกะ หลายอย่างเครื่องนู้นก็ว่าจะแกะให้เพื่อนๆดูนะคะยังไม่ได้แกะเลยค่ะแล้วก็ มีวันก่อนนี้ก็ไปได้แอร์ตัวนี้มานะคะเพื่อนๆ เนี่ย ไปได้แอร์ที่เป็นพลาสติกมา ในคลิปก่อนอะหน้านี้เราแกะแอร์ที่ว่าเป็นเป็นเหล็กไปแล้วนะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวเราจะมาแกะให้เพื่อนๆดูว่าเครื่องที่เป็นพลาสติกเนี่ยเราจะได้เท่าไหร่เดี๋ยวจะคำนวณให้ดูด้วยค่ะแล้วก็มีอันนี้ด้วยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าคอยเย็นเนาะ คอยเย็นที่ติดอยู่ในบ้านเดี๋ยวจะทำอีกคลิปหนึ่งต่างหากนะคะอันนี้หนึ่งคลิปเป็นคอยเย็นนะคะคอยเย็นของแอร์นะคะ ที่ว่าอยู่ส่วนที่อยู่ในบ้านเนาะส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่อยู่ข้างนอกที่เป็น แอร์เราก็เคยแกะไปแล้วที่เป็นเหล็กแต่เราจะมาแกะพลาสติกให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วก็คำนวณราคาด้วยนะคะฝากคลิปต่อไปด้วยนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะมาแกะเตาแก๊สเหลือหลายอย่างอยู่ที่เราหลายอย่างอยู่ <laughs> ที่เราอ่า คิดว่าจะแกะให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็ยังไม่ได้แกะ ส่วนเครื่องอ่านี้นะคะเพื่อนๆจะบอกเพื่อนๆในคลิปนี้ซะเลย เครื่องถ่ายเอกสารที่เป็นแบบนี้นะคะ เขาเป็นพลาสติกกรอบนะเพื่อนๆเนาะเขาเป็นพลาสติกกรอบก็ข้างในก็ไม่มีอะไรส่วนมากเราจะขายเป็นตั้งเครื่องนะคะซื้อมาก็เครื่องนึงก็ห้าบาทสิบบาทนะคะไม่ไม่ได้แพงนะคะเนี่ยค่ะ ต่อให้คุณซื้อมือหนึ่งมาใหม่ๆใช้แล้วแพงแต่ว่าพอมาขายเป็นเศษเหล็กแล้วก็เอ่อพอมาขายเป็นของเก่าแล้วก็คือ พลาสติกกรอบที่มีราคาแค่ โลละสองบาทห้าสิบนะคะเราซื้ออยู่ นะแต่ละที่ไม่เหมือนกันเราเอาไปขายห้าบาทเรามาชั่งคำ
ซื้อสองบาทห้าสิบ
เรามาชั่งคำนวณกันเลยนะคะเหล็กนะคะเหล็กทั้งหมด สิบห้าโลเป๊ะๆเลยนะคะเพื่อนๆสิบห้าโลนะคะ
มันคิดแต่มันเป็นมิเนียมกันเลยครับ
อาลีเอาลงก่อน
ถ้าไม่พ้นมันเป็นมิเนียม
เนี่ยค่ะเหล็ก เหล็กสิบห้าโลค่อนข้างหนักนะคะ อันนี้เป็นเหล็กบางนะคะเพื่อนๆอันนี้เราขายเป็นเหล็กบางนะคะไม่ใช่เหล็กหนานะ แล้วก็จะมีบอร์ดขยะนะคะ บอร์ดขยะ อันนี้นะคะเนื่องจากมีคนมาคอมเมนต์นะคะว่าบอร์ดเรื่องบอร์ดดิฉันก็จะบอกเลยนะคะว่าการเรียกบอร์ดนี่คือแผงวงจรนะคะแต่ว่า เราคนที่ทำของเก่านะคะ ดิฉันทำของเก่ามาก็ แปดปีแล้วนะคะอาลีก็ทำมา อ่ะสิบกว่าปีแล้วนะคะ ก็เรียกบอร์ดขยะมาตลอดนะคะเพราะไปขายที่ร้านไหนเขาก็เรียกบอร์ดขยะนะคะเพื่อนๆเนาะบางคนไม่เข้าใจว่าเขาเรียกบอร์ดอะไร อะไรคือบอร์ดขยะเนี่ยค่ะบอร์ดขยะนะคะเราไปขายกันเขาเรียกว่าบอร์ดขยะคือบอร์ดที่มีราคาถูกที่สุดนะคะตอนนี้บอร์ดขยะ ศูนย์จุดสอง ขีดค่ะสองขีดบริ สองขีด บอร์ดขยะสองขีดคือบอร์ดที่เป็นพวกอิเล็กทรอนิกส์ของใช้อิเล็กทรอนิกส์อะไรที่เป็นบอร์ดแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าบอร์ดขยะนะคะ พลาสติกกรอบค่ะหรือบางคนก็เรียกว่าไฟเบอร์นะคะ พลาสติกกรอบ ศูนย์จุดแปด ค่ะไม่ถึงหนึ่งโลค่ะ ศูนย์จุดแปด ต่อไปเป็นทองแดงค่ะ
ต้องเงินเงินหนึ่งที่นะ โอ้โห
ทองแดง
เดี๋ยวโล่งกว่าดีเอา
หนึ่งโลค่ะ
นี่ลงไงอะไรกัน
มีอันนี้นิดนึงเหมือนกันนะคะแต่ว่าไม่ได้แกะทีนะคะจะคำนวณคร่าวๆไปเลยนะ
ที่หนึ่งสองที่แล้ว
ตีว่าประมาณขีดหนึ่งนะคะขีดหนึ่ง เนี่ยค่ะ หนึ่งโลอ่ะโลหนึ่งขีด แต่อาลีก็เก็บรายละเอียดไม่เสร็จทีนะคะตีว่าโลนึงนะคะเพื่อนๆเนาะเก็บรายละเอียดยังไม่เสร็จที อ่ะทองแดงหนึ่งโลนะคะเพื่อนๆเนาะที่เหลือก็จะเป็นขยะนะคะ ก็จะเป็นสายไฟเล็กๆน้อยๆแล้วก็จะเป็นขยะนะคะเพื่อนๆเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปคำนวณเพื่อนๆนี่คือ
นี่นะคะเพื่อน
บอร์ดขยะนะคะบอร์ดขยะเราจะเอาไปขายร้านที่เขารับซื้อบอร์ดขยะอิเล็กทรอนิกส์นะคะ บอร์ดที่มีราคาถูกที่สุดคือบอร์ดขยะอิเล็กทรอนิกส์นะคะ มันจะเป็นแผงวงจรเป็นอะไรก็ตามนะคะเราเรียกรวมๆกันไม่ว่าจะเป็นบอร์ดคอมแผงวงจรคอมหรือว่าอ่า เมมบอร์ดหรืออะไรก็ตามนะคะถ้ามาอยู่ในหน้าอ่าที่เป็นแบบอย่างนี้นะคะที่เป็นสีแบบนี้นะคะเขาเรียกบอร์ดขยะทั้งนั้นเลยค่ะเรียกรวมๆกันนะคะแบบนี้คือข้างนึงเป็นสีเหลืองข้างนึงเป็นสีเขียวอันนี้ก็จะเป็นราคาถูกนะคะแล้วก็จะมีบอร์ด อ่า แบบนี้นะคะเมมบอร์ดแบบนี้นะคะ เมมบอร์ดแบบนี้นะคะเพื่อนๆ จะมีบอร์ดหนึ่งชิปสองชิปศูนย์ชิปนะคะ ก็จะเราจะเรียกกันว่าบอร์ดนะคะหรือเมมบอร์ดนั่นเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยววันไหนดิฉันไปขายที่ร้านเดี๋ยวดิฉันจะอ่ะ มาบอกเพื่อนๆอีกทีเนาะจะพาเพื่อนๆไปขายที่ร้านด้วยบอร์ดบอร์ดคอมเนี่ยเขาจะเรียกว่า อ่าบอร์ดเขาเขาจะเรียกว่าอ่า บอร์ดหนึ่งชิปสองชิปศูนย์ชิปนะคะชิปคำว่าชิปก็คือเขาจะมีชิปตรงนี้ค่ะชิป ตรงเนี้ยว่ามีกี่ชิปกี่กี่อันนะคะบางบางบอร์ดก็จะไม่เหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะเมมบอร์ดแต่ว่าเราเรียกกันว่า บอร์ดหนึ่งชิปสองชิปสามชิปนะคะเป็นการเรียกแบบเข้าใจในหมู่คนซื้อของเก่านะคะแต่ละที่อาจจะเรียกไม่เหมือนกันเนาะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวไปคำนวณราคาอ่า ไมโครเวฟให้เพื่อนๆดูเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน ดิฉันได้คำนวณออกมาแล้วนะคะ บอกทุกคนก่อนนะคะ ว่าตอนนี้ที่ได้แพงเพราะอะไร เพราะว่าตอนนั้นเราซื้อมาห้าเดือนที่แล้วอะค่ะ สองร้อย เขาอาจจะอ่า เขาอาจจะมีราคาที่ถูกอยู่นะคะ ตอนนั้นเหล็กเหล็กกับทองแดงก็จะถูกอยู่ เพราะตอนทองแดงตอนนั้นไม่ถึงสองร้อยเจ็ดนะคะ ทองแดงตอนนั้นช่วงก่อนปีใหม่อะเพื่อนๆ ทองแดงน่าจะอยู่ที่สองร้อยสามสิบเนี่ยค่ะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ ก็จะซื้อมาในราคาที่แค่สองร้อย ถ้าซื้อตอนนี้ก็อาจจะซื้อเขาที่สองร้อยห้าสิบก็ได้นะเพื่อนๆเนาะ นะสองร้อยห้าสิบเนี่ยค่ะ มาคำนวณกันแล้วนะคะ เหล็ก สิบห้าโล โลสิบสี่บาทนะคะ ได้สองร้อยสิบบาท พลาสติกกรอบ ศูนย์จุดแปด คูณห้า เท่ากับได้สี่บาท ทองแดงหนึ่งโล สองร้อยเจ็ดสิบ บอร์ดขยะสองขีด ได้สองบาท รวมทั้งหมดนะคะ รวมทั้งหมดได้สี่ร้อยแปดสิบหกบาท ลบสองร้อยเท่ากับเราได้กำไรสองร้อยแปดสิบหกบาท ณ ตอนนี้ได้กำไรสองร้อยแปดสิบหกบาทนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าเราซื้อไมโครเวฟตัวนี้สมมุติเราซื้อในช่วงนี้ก็อาจจะซื้อที่สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ เราก็อาจจะได้แค่สองร้อยสามสิบหรือสองร้อยก็ได้นะคะเพื่อนๆ ไม่แน่นอนเนาะ เพราะตอนที่เราซื้อคือซื้อในช่วงที่ของถูก เราถึงย้ำกับเพื่อนๆตลอดเลยนะคะ ว่าการซื้อของเก่าอ่ะจะมาคำนวณราคาให้ดูอ่ะมันก็ต้องดูในช่วงเวลานั้นๆด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าราคาแต่ละ ช่วงเวลาจะเหมือนกันนะคะเพื่อนๆเนี่ยสรุปแล้วไมโครเวฟเครื่องนี้เราก็ได้ที่ สองร้อยแปดสิบหก แต่ถ้าซื้อในช่วงที่ราคาของเขาจริงๆอ่ะเครื่องนี้ก็จะได้แค่ อ่า เราจะซื้อที่สองร้อยห้าสิบใช่ไหม ก็อาจจะได้ที่สองร้อยสามสิบหกบาท เนาะถ้าเป็นช่วงนั้นเพราะว่าทองแดงไม่ถึงนะเพื่อนๆเนาะทองแดงไม่ถึงสองร้อยเจ็ดนะตอนนั้นซื้อสองร้อยสาม ก็จะประมาณนี้ค่ะสองร้อยสามลบออกไปสี่สิบอีกเพื่อนๆลบออกไปอีกสี่สิบจ้ะ ก็เนี่ยเพื่อนๆก็เฉลี่ยเอาเองแล้วกันนะคะคำนวณดูค่ะราคาแต่ละช่วงเวลาก็ไม่เหมือนกันน้ำหนักเครื่องไมโครเวฟก็จะของเครื่องนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะสิบห้า แปด หนึ่งโลแล้วก็ ศูนย์จุดสอง ของอ่าไมโครเวฟแต่ละเครื่องก็ไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วแต่ละเครื่องราคาที่เวลาซื้อมือหนึ่งใหม่ๆก็ไม่เหมือนกันจะมีทั้งถูกและแพงเครื่องถูกๆส่วนมากก็จะเป็นอลูมิเนียมนะคะเพราะเขาจะเสียเร็วมากเครื่องที่เป็นอลูมิเนียมจะเสียเร็วแล้วก็จะมีราคาที่ถูกพอเวลามาขายของเก่ารีไซเคิลก็จะได้ราคาที่ถูกแต่ไมโครเวฟที่มีราคาแพงๆเหมือนในเซเว่นเห็นไหมเพื่อนๆราคาเป็นหมื่นสองหมื่นอ่ะ อืมเวลามาขายของเก่าเขาก็ขายได้แพงนะคะ พอมาขายได้แพงปุ๊บก็มาคำนวณเนี้ยก็จะซื้อแพงกว่า ก็จะแตกต่างกันประมาณนี้เนาะเครื่องบางเครื่องราคาสองสามพันเพื่อนๆให้คิดไว้เลยบางเครื่องไมโครเวฟเครื่องละพันกว่าบาทก็มีนะคะ มีนะคะมีเครื่องเครื่องพันกว่าบาท นั่นแหละค่ะสันนิษฐานไว้เลยค่ะว่าเขาเป็นอลูมิเนียมแน่นอนเขาจะเอาทองแดงมาใส่ให้เราเป็นไปไม่ได้ค่ะทองแดงมันก็จะแพงและมันก็จะมีอายุการใช้งานที่นานกว่า แต่ถ้าเครื่องที่ถูกๆก็จะมีอายุการใช้งานที่ต่ำเนาะตามราคาเลยค่ะเพื่อนๆคลิปของเก่ารีไซเคิลไมโครเวฟของเราวันนี้ก็แค่นี้นะคะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยค่ะลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ